<coughs> วันนี้เราจะไปเดทกับใครดีนะ ดูรองเท้าก็เท่กางเกงก็เท่มีสร้อยพันกางเกงด้วยว่าจะเอาไปให้เธอนะแล้วก็ เฮ้ยอยู่นิ่งๆเซ่อย่าเต้น ก็แล้วก็มี ชุดสีม่วงๆแล้วก็มีดอกไม้สีชมพูโบสีดำมันช่างเท่จริงๆแต่หัวนี่สิโห
Yeah, boy.
นี่มันทรงอะไรเนี่ยโหทรงอย่าง bad sad อย่าง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ปะเนี่ย ทุย เฮ้ยเปลี่ยนทรงก่อนเซ่ วันนี้เราจะไป เดทกับผู้หญิงนะ ถ้าจะเอาทรงไหนดี มัดผมไว้ก่อนละกันไม่อยากให้เขาเห็นนี่ <laughs> ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Free Fire ครับผมว้าว ก็ครั้งที่แล้วผมเข้าไปเล่นโซนแล้วผมเจอโปรแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะ ตอนนั้นมันนานแล้วนะไม่รู้ หลายวัน หลายเดือนแล้ว ก็ตอนนั้นมังลิฟยังอยู่นะแต่ตอนนี้เสียดายว่าคือมังลิฟเขาจะแข่งบอลแล้วนะฮะ เขาใกล้จะแข่งบอลแล้วแล้วก็ เขาก็เลยต้องอยู่แคมป์แล้วถ่ายคลิปกับผมไม่ได้ โอ้ยโคตรเซ็งเลยว่ะ ก็ไม่เป็นไร ผมถ่ายคลิปคนเดียวก็ได้แต่ว่าถ้ามีเขามันจะสนุกกว่านะฮะมันจะได้อารมณ์กว่าเยอะเลยใช่ไหมบังลิฟ ใช่ ที่ผมพูดคนเดียวนะฮะ ก่อนมาเข้าเรื่องกันวันนี้ผมจะมารีวิวหัวไอ้นี่นะฮะ ก็มันเป็นกิจกรรมใหม่ชื่อว่าพลังแห่งรูนศิลานักปราชญ์นะฮะ แล้วก็มีเพลงด้วยถ้าสมมติคนเล่นครบ เอ้ยไม่ใช่ยอดไลค์ครบ2 ล้านก็จะได้เพลง เฉลิมฉลองรอมฎอนไปด้วยกัน ก็ใครเป็นมุสลิมก็ รู้จักอยู่แล้วนะฮะเดือนรอมฎอน ผมก็เป็นมุสลิมด้วยนะนี่ครับ กิจกรรมสำคัญเลย เล่นโหมด 4v4 15 เกมได้หัวนี้ นี่ ผ้าโพกพันข้าวเหนียวนี่ผมก็รีวิวคลิปหน้านะเพราะว่า ยังไม่ได้เลยนี่ไอ้วอหุยอย่างเท่ นี่มีดนี่ดาบคาตานะโอ้โหอย่างเท่ ก็ แล้วก็รางวัลล็อกอินคือโอ้โห นี่มันของเกลือเจมใส่มาทำไม เจมใส่มาทำไมของเกลือ ก็ผมจะบอกนะช่วงนี้ ทำไมเมื่อก่อนมันมีลดถึง1เพชรด้วยล่ะ เมื่อก่อนมันมีลดถึง1เพชรด้วยครับทุกคนแล้วก็ พอหลังจากนั้นก็มา 99% แล้วก็มา 90% นี่ไงโอ้โหโอ้โห เจม โอ้ เกมทำไมถึงทำกับผมได้ผมมีอยู่1เพชร ถ้าสมมติมันมี1เพชรอีกถ้าผมสุ่มได้1เพชรผมก็จะรีวิวชุดได้เกมทำไมถึงทำกับผมแบบนี้ เอ้ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะเมื่อ ใครเชิญมาเนี่ย อาบอสแฟนไมใครไม่รู้ ก็เมื่อก่อนผมโคตรชอบกิจกรรมนี้เลยเวลามันสุ่มนะ <coughs> เวลามันสุ่มแล้วมันลุ้นมากว่าจะได้1เพชรไหม แต่ตอนนี้ 90% แล้วผมจะได้ได้ไงผมมีอยู่1เพชรโอ้โห อีกแล้ว ก็นี่มีอีกฮะเดี๋ยว ผมจะมารีวิวนี่ด้วย ไอ้เขียวมันเป็นนักสู้กิจกรรมใหม่นะฮะก็ นี่ครับ มีแลกชุดด้วย แล้วผมค่อยรีวิวคลิปหน้านะนี่ผมได้หัวแล้ว แล้วก็ผมอาจจะรีวิวพร้อมกับเวกเตอร์นี่ด้วยนะ เฮ้เฮ้เฮ้สุดยอดสุดยอดไป วันนี้ผมจะมารีวิวหัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ คือนี่ครับ แอร์บอร์ดเอา เดี๋ยวนะ นี่ไง ตกใจหมดว่าอยู่ไหน นี่ครับแอร์บอร์ดใหม่อย่างเท่สกายบอร์ดเทพมรกตไป ถ้าพูดถึงแอร์บอร์ดแล้วเราก็ต้องไปเล่น เฮ้ยนี่มันโหมดใหม่นี่ อากิมโบคิง อ๋อ คือไอ้โหมดเนี่ยผมเคยไปเล่นแล้วนะ คือไม่ต้องพูดมากก็คือมันเหมือนโซนฟรีสไตล์นั่นแหละก็ผมเอาเป็นว่าผมจะไม่รีวิวนะโหมดนี้เพราะว่า มันก็ไม่ได้ต่างกับโซนฟรีสไตล์ไปมาก ก็ ไปครับ เล่นโหมดทั่วไปดีกว่า รู้สึกว่า ถ้าเล่นโหมด rank แล้วก็เดี๋ยว rank ผมลดแน่ เพราะฉะนั้นเล่นโหมดทั่วไปกันครับ บายเฮ้ยเดี๋ยว เราลองเล่นโหมด rank แล้วสุ่มเพื่อนดูดีกว่า แล้วมันจะมันเพราะถ้าเล่นคนเดียวนะมันไม่มันเอาเป็นทีมเลย สุ่มคู่เลยเป็นทีมเลย โอเคไป เล่นกันเป็นทีมไปกันเลย โอ้โหไอ้ลืมบอก ผมได้ AN สีเขียวนี่ด้วยนะจากการสุ่ม นี่เดี๋ยวไปขอแต่งงานท่านี้เลยนี่ผมจะไปเดทกับ เต่านี้นะฮะเต่าน้อย ให้ผมเลเวล16อยู่อีก นี่ครับผมเลเวล16อยู่อีก เพื่อนเขาเลเวล100กว่าแล้วนี่เฮ้ยช้างน้อยช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า เฮ้ยขอมาดูเพื่อนเราหน่อย นี่คือเพื่อนเราคนแรกคนที่สองแล้วคนที่สามอยู่ไหนเอาอยู่นู่น เอาเพื่อน ไปเลยใครจะโดดก็โดดไปเลย เอา นำเลย นายจะลงไปไหนเบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่นายจะลงหอนาฬิกาเลยเฮ้ยด้วยบอร์ดและนี่ก็คือแอร์บอร์ดใหม่นะครับเป็นแอร์บอร์ด อะไรไม่รู้มรกตเนี่ยเป็นข้างหลัง ก็เป็นแอร์บอร์ดที่สวยมากๆนะครับผมขอชมเจียมเลยทำดีมากๆ แต่เอาหนึ่งเพชรกลับมาเถอะ เอาที่หมุนวงล้อหนึ่งเพชรกลับมาไม่เอาหรอก90เพชร เอ้ยไม่ใช่ 90% นะไม่เอาหรอกเอา แล้วมันพามันลงหอนาฬิกา เดี๋ยวผมให้ดูหัวเลยนะครับและนี่ก็คือหัวใหม่หัวเต่างอยจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ เป็นหัวที่ไม่มีอะไรเลย เป็นหัวที่ไม่มีอะไรเลยสักนิดเดียว <coughs> ก็ที่ผมไอแบบนี้ผมเป็นหวัดอยู่นะฮะแต่เป็นหวัดก็ถ่ายคลิปได้นะไม่ใช่เป็นหวัดถ่ายคลิปไม่ได้นะ ต้องถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเพราะทุกคนอยากดู ผมถ่ายคลิปใช่ไหมล่ะเฮ้ยเวกเตอร์เวกเตอร์เอามาสิครับ เอามาสิครับเวกเตอร์เวกเตอร์ ไปเฮ้ยรถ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  รถ มานี่เลยเจ้ารถ ฉันจะเอานายเจ้ารถกระบะ ผมยังไม่มี skin นะแต่เขาเคยแจก skin หลายรอบแล้วแต่ผมพลาดหลายรอบแล้วนี่ครับสายแว้นมาแล้วจ้าสวัสดีเพื่อน วันนี้เราจะแว้นนะ เฮ้ยแต่ทำไมหอนาฬิกาทำไมมัน โล่งๆแปลกๆ โล่งๆแปลกๆเฮ้ยสวัสดีเพื่อนนายชื่ออะไรนะเฮ้ยขอดูชื่อเพื่อนแต่ละคนเอ้า ทำไมเบอร์สี่ตายแล้วอ่ะเป็นไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนยิงกับใครอ่ะเพื่อน เฮ้ย ชื่อเพื่อนเบอร์สองน้องโต๊ดเบอร์สามอ้นเบอร์สี่เสือ เบอร์หนึ่งลุงหมัดสามเฮ้ยเพื่อนนายถูกอะไรนะ นายถูกอะไรนะโหเราขับเวียนอยู่แบบนี้แหละ เฮ้ยเพื่อน เรามีแค่เวกเตอร์อย่างเดียวนะเพื่อน โหผมขับเวียนแบบนี้เลยเฮ้ยนายอย่ายืนนิ่งดิ เฮ้ย เราชุบนายไม่ได้นะนายยืนนิ่งอย่างเดียว นายยืนนิ่งอย่างเดียว เราไม่สามารถชุบได้ นี่ครับแว้นไปครับแว้นแว้นแว้น ตายสองแล้วผมมีอยู่แค่100 เหรียญนะ เพื่อนนายมีเหรียญเยอะไหม เราว่าจะไปชุบอ่ะชุบเพื่อน ที่หอนาฬิกาไม่มีที่ชุบนะ มีแต่ที่แลกเหรียญ เราต้องหาเหรียญอีกใช่ไหม โอ้โหผมขับรถเวียนแบบนี้แหละ ไม่ทำอะไรแล้วเหรอ ลงมาหาเหรียญหน่อยไม่มีเหรียญไหมเพื่อน ก็รีวิวไปครบแล้วนะครับ2อย่าง ทีนี้เราก็ต้องมาเล่นให้เต็มที่ โอ้โห ถอยหลังแบบมีสเต็ป เงียบ เข้าช่องเอ้ยเลี้ยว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  ไป วงบีบแล้วเดี๋ยวผมจะดริฟให้ดูนะครับอีสไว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 ดริฟเลยครับเพื่อนโอ้โหไม่รอกันเลยนะเพื่อน วิ่งไปแบบไม่รอใคร วิ่งไปแบบไม่เกรงใจใครเลยนะเฮ้ย โดรนขอเข้าไปดูหน่อย มีคนไหม มีคนไหมโดรน ไม่มีเหรอ เคไม่มีก็รอดไป ไม่มีก็รอดไปเพื่อนแล้ว เราจะไปไหนกันล่ะเพื่อน ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนไม่ได้นะเพื่อน <coughs> ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนไม่ได้ละเพื่อนนายก็วิ่งฟาร์มอย่างเดียวเลยเดี๋ยวชนซะเลยเนี่ยค่อย นายไม่ไปเราไปเองก็ได้เฮ้ย มีตู้200เหรียญ มีตู้200เหรียญลงมา เพื่อนหาอีกเหรียญหาอีกเหรียญหาอีกเหรียญ ป้อมันเป็นแบบใหม่แล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย มีตู้200เหรียญขึ้นมา เอาแล้วนายไปนู่นแล้ว เฮ้ยมันไปได้ไงไกลขนาดนั้นหรอมันโหนสลิง ไม่ร้อนบ้างไงนะเพื่อนโอ้โห ผมเสียวโอ๊ย เมื่อกี้เครื่องบินวาร์ปหาย ไม่เป็นไรไม่ต้องชุบแล้วเพื่อนสองคนนั้นน่ะ ให้มันนั่งกินมาม่าชิวๆก่อน เฮ้ยนู่นๆไอ้ช้างน้อยช้างน้อย ไอ้ช้างน้อย โอ้โหโอ้โห ถึงจากเดือดแล้วครับ
But I set fire to the rain, watched it pour.
โอ้ย โอ้ย ไปเพื่อน นี่แหละครับพีคเมืองเดือดที่สุด พีคนะครับเมืองเดือดที่สุด เพื่อน เฮ้ยมีคนโดดร่มมาใหม่มีคนโดดร่มมาใหม่เอาดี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 ครับ ชนไป127มาดิ ก็มาดิฮูฮู มาดิฮูฮูเพื่อนเก็บมันหน่อย เราสายขับรถนะถ้ารถระเบิดนี่สวย ไหนฮะตัวเมื่อกี้ ไหนฮะโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โห สวยดิครับสวยดิครับเดี๋ยวมันยิงรถระเบิด เย้ยอย่ายิงรถข้านะ ข้าขอดรีฟก่อน ข้าขอดรีฟก่อน เจ้าอยู่หลังต้นไม้อ่ะ นี่ไงชนซะเลย นี่ไงขอลงมาซ้ำหน่อย ผมเห็นคนอยู่ที่ 12 นาฬิกาชนป้าเขาให้ แล้วก็โอ้โหมากันหลายตัวแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้นะครับ พี่หลวงก็ไม่ได้นะครับ พี่โอ้โห ผมไม่น่าลงไปเลยโอ้โห ไม่น่าลงจากรถเลยโหเมื่อกี้อย่างมันนะครับ บวก40เออว่ะผมไม่ได้เล่นโหมดทั่วไป ผมเล่นแรง เออลืม มึนหมดแล้วเนี่ยโห <laughs> โอ้โห ผมไม่น่าลงจากรถเลยอะเมื่อกี้อะผมไม่น่าลงจากรถเลย โอ้โหผมลงมายิงมันแล้วก็ขึ้นรถใหม่ มันมากันสองตัวเลยนะมันรุมผมโอ้โห โอ้โห กดไลค์ทุกคนเลยเป็นกำลังใจแล้วทุกคน กดไลค์ผมหรือยังถ้ากดแล้วก็ เยี่ยมมาก ถ้าใครกดติดตามผมแล้วก็ผมขอให้คนนั้น เป็นคนที่ดีที่สุด ดีมากๆอย่าลืมนะกดติดตามผมให้ถึง 1,000 ล่ะก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทุย ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Super Gaming ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับอย่าลืมล่ะ กดติดตามผมให้ถึง 1,000 ดูคลิปให้ผมถึง 4,000 ชั่วโมงบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่าลืมล่ะ 1,000 ซับ ต้องเป็นของผม